แล้วเอาจริงๆนะคือถ้าเป็นเรื่องราวของฮวงจุ้ยเนี่ยคุณขารถเนี่ยสัญจรไปมาตลอดว่ามีโอกาส
จ้ะ อืม
เพราะทุกคนมารถเป็นพันคนหมื่นคนจะมีโอกาสที่อาจเผลอหลับใน
ค่ะ
อาจจะเผลอใดๆแล้วมีโอกาสมีเหตุการณ์ได้ต่างๆจริงๆตรงเนี้ยเขาบอกเป็นฮวงจุ้ยที่ต้องระมัดระวังนะคะ
อืมใช่
หรือบางทีอาจจะต้องมี
แก้ยังไงอะ
ต้นไม้หรืออะไรสักหน่อยที่วางเพื่อจะกันในกรณีที่ไม่ชิ่งกลับมาลงตรงบริเวณบ้านอันนี้คือโล่งอะมะ
อาจารย์แต่ก็เราก็พูดยากลานตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่สาธารณะหรือเปล่าไงเขตบ้านเราแค่นี้เลยทำเสาได้แค่นี้แต่ตรงนั้นมันอาจจะเป็นที่สาธารณะ
ค่ะ มันไม่ได้ ถูกต้องแต่คุณต้องเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับเทศบาล
อ๋อ
กับกรมทางหลวงว่าทำยังไงดีเรากลัวกับเหตุการณ์รถมีโอกาสเสียหลักพุ่งมาได้เจอบ้านตรงนั้นไปขอความช่วยเหลือเขาหน่อย
ช่วยได้ไหมเผื่อจะมีไอ้แท่งพลาสติกอะไรเนี่ยนะมากั้น
อันนี้แท่งอะไรอ่ะ
แท่งพลาสติกเขาเรียกอะไร
โอ้โหทำซะแท่งเลยนะคะคุณขาคุณขา
ดูไม่ออกเหรอ
เสาไฟฟ้าก็ได้อะไรได้เล็กๆน้อยๆซะหน่อยซะหน่อยฮะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีมันมีอุปกรณ์ที่มันช่วยกันได้อะเพราะไม่งั้นเนี่ยโอกาสรถถลายลงมาโดนได้คุณขาทำไมยิ้มแบบเนี้ยคุณยิ้มคืออะไรคะคุณขาคุณยิ้มอะไรอ่ะคุณ
มาขวางๆตรงหน้าบ้านหน่อย ไม่มีอะไร